ความรับผิดชอบ การเป็นเจ้าของชีวิต และวิธีคิดของคนที่ก้าวหน้า เมื่อคุณหยุดโทษทุกอย่างภายนอก คือวันที่คุณเริ่มโตจริง ๆ การพัฒนาตัวเองเริ่มต้นจากกล้ายอมรับว่าทุกอย่างในชีวิตฉันเกิดจากฉัน ไม่ใช่โชคชะตาหรือคนอื่น แค่เปลี่ยนจากโทษเป็นรับผิดชอบ ทุกอย่างจะเปลี่ยนทันที คนที่เติบโตเร็วที่สุด คือคนที่ไม่เสียเวลากับข้อแก้ตัว ข้อแก้ตัวอาจฟังดูดีในวันนี้ แต่จะกลายเป็นกำแพงในวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ยอมรับว่าตัวเองคือเจ้าของผลลัพธ์ คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนผลลัพธ์ได้เลย คุณอาจเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่คุณกำหนดทิศทางของชีวิตจากนี้ได้ทั้งหมด ทุกเช้าที่ตื่นมาคือโอกาสใหม่ในการเลือกใหม่ เลิกโทษอดีต แล้วเริ่มวางปัจจุบันอย่างมีสติ อนาคตจะค่อยๆดีขึ้นเอง อย่าหวังว่าชีวิตจะง่ายขึ้น จงทำตัวเองให้แกร่งขึ้น สิ่งรอบตัวอาจไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคุณแกร่งพอ ปัญหาเดิมจะกลายเป็นเรื่องเล็กลงเรื่อยๆ การพัฒนาไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือการเปลี่ยนตัวเราให้ยืนหยัดในโลกได้ การคิดแบบเจ้าของชีวิต คือการไม่รอให้ใครมาอนุญาต ถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจ เริ่มเลย อยากเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเลย อย่ารอให้ใครมาเห็นด้วย จงเป็นคนที่กล้ากำหนดเส้นทางเอง ทุกปัญหาที่คุณเจอ คือสนามซ้อมของนักพัฒนา ถ้ามองปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโต คุณจะไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่แก้ได้ คุณจะอัปเกรดตัวเองขึ้นหนึ่งขั้น ไม่มีใครจะเชื่อในคุณ ถ้าคุณยังไม่เชื่อในตัวเอง คนที่พัฒนาตัวเองเร็ว คือคนที่เชื่อก่อนเห็นผล เชื่อก่อนสำเร็จ เพราะถ้าคุณยังไม่เชื่อ คุณก็จะไม่ลงมือ แล้วจะไม่มีทางสำเร็จเลย อย่าถามว่าทำไมยังไม่ได้ผล ถ้าคุณยังไม่ทำเต็มที่ บางครั้งเราบ่นว่าทำแล้วไม่เห็นผล แต่ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจะรู้ว่าเรายังไม่เคยทุ่มสุดตัวจริง ๆ เลยสักครั้ง ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากการได้ทุกอย่างที่อยากได้ แต่เกิดจากการจัดการสิ่งที่มีให้ดีที่สุด คนที่เก่งไม่ใช่คนที่มีทรัพยากรมากที่สุด แต่คือคนที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด ได้ผลลัพธ์มากที่สุด ถ้าชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง จงอย่าเปลี่ยนเป้าหมาย แต่ให้เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแผน และพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ สักวันปลายทางจะเป็นของคุณ